แบบนี้อยู่คนเดียวก็ระวังตัวทุกนาทีนะครับ หูต้องเร็ว ตาต้องไว เสียงอะไรอยู่ฝั่งนู้น เสียงอะไรไม่รู้นะเมื่อกี้ แวบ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  ผมก็เลยตื่นนะ แต่เขาไม่ได้สาดไฟเข้าเข้าไปในรถแบบนี้ นะครับ เขาก็เดินผ่านไปเลยนะครับ เดิน ตอนเช้าก็ได้ใส่บาตรไปแล้ว <laughs> แล้วก็หลังจากที่ผ่านหมู่บ้านคนมานะครับ เส้นทางก็จะเป็นเริ่มที่จะอ้าวผมเหมือนจะมาผิดทาง <laughs> ไม่ได้มานานแล้วครับ เหมือนจะมาผิดทางหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน มันจะต้องผ่านวัดขึ้นไปนะ เท่าที่เท่าที่จำได้นะครับ โน่นมันต้องขึ้นไปตรงโน้นโน่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมันจะบรรจบกัน ไปได้หรือเปล่า ไปได้หรือเปล่าเส้นนี้ ลองไปดูฮะ เผื่อมันทางมันจะบรรจบกันเนาะ นี่ฮะ ทางเส้นนี้ ก็น่าจะไปง่ายกว่าอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทางลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยชันมากนะ แต่มันก็จะก๊อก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 แก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปเรื่อยนะ โอเคฮะ มาถูกทางแล้ว โอ้โห มีมาต้อนรับด้วย อันนี้ก็จะเป็นสำนักสงฆ์นะครับ ผ่านมาทีไรก็ไม่เห็นเจอพระหรือว่าเจอคนสักทีนะครับ ก็จะเห็นภูเขาตรงนู้นนะฮะ โน่นนะครับ เป็นภูขึ้นไป สวยงามมองจากตรงนี้ เดี๋ยวขอเปิดสปอตไลท์หน่อยนะ อ่านะครับ เพื่อความ สว่างขึ้นมาอีกนิดนึง เหมือนฝนจะ ไม่ค่อยตก นานแล้วนะ ดูจากทางตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นทางลงเนี่ย มันเหมือนจะเป็นทางน้ำลงมานะครับ น้ำไม่ค่อยเซาะถนนเท่าไหร่ ดูแล้ว อืม ฝนไม่ตกนะ หรือว่าก็ตกก็ตกไม่เยอะ ถนนพังไม่เยอะนะครับ ถนนพังไม่มาก แต่ เข้าไปข้างในก็มีน้ำแน่นอนนะ จะมีมากมีน้อยก็มีแน่นอน ปกติเขาบอกว่าถ้าเกิดจะเข้าป่าเนี่ยให้เข้าตั้งแต่ พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะครับ อันนี้เราพระอาทิตย์ตกแล้วเราถึงเข้าป่ามา <laughs> แหวกกฎฮะ แหวกกฎ มาถูกทางหรือเปล่า <laughs> ทางเข้าวัดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สักครู่นะฮะ เหมือนจะมาผิดทาง จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่ถึงไหนเลย <laughs> หลงทางอยู่ครับ วนไปวนมา ไม่ได้มานาน เคยมาแต่ตอนกลางวันนะครับ ตอนมืดๆยังไม่เคยมามันก็เลย งงๆ กงๆกับสมองตัวเองอยู่ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวคำทางไปเรื่อย เดี๋ยวก็เจอเอง นี่แหละฮะไปตามรอยครับไปตามรอย มีรอยย่อมมีทาง อาจจะไม่ได้ชมวิวสองข้างทางนะครับ เดินทางคนเดียวนะครับ ก็ต้องคุยกับกล้องคุยกับท่านผู้ชมไปเรื่อยๆ จะได้บรรยากาศได้อารมณ์ไปอีกแบบเนาะ การท่องเที่ยวการเดินทางตอนคืน การเดินป่าเออไม่ใช่เดินป่าสิ การเข้าป่านะครับ ทางไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ไปคนเดียวได้นะถ้าทางเส้นไหนยากๆเราก็ ไม่ตัดสินใจเข้าป่าคนเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ ขวามือก็จะเป็น เหมือนหิน เต่างอยอะไรประมาณนั้นนะ จุดถ่ายรูปชมวิวนะฮะไม่รู้ว่า จะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวหันหน้ารถไปให้ดูนะครับนี่ฮะ มีคนมาเขียนด้วยนะฮะโย โบอะไรไม่รู้นะไม่รู้จะเขาจะมาเขียนทำไม เรามาถูกทางแน่นอนฮะถ้ามาเจอจุดชมวิวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีป้าย รอยเกวียนโบราณนะครับ อ่า ซ้ายมือก็จะเป็นพระโอเคฮะ จากนั้นเราก็จะเลาะขวาออกไป เราค่อยๆไปนะฮะ เพื่อ เพื่อเจอทางขาดร่องน้ำอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีคนเลยมืดตึ๊บ หนึ่งทุ่ม เลยประมาณ ยังไม่ถึงเลยกะว่าจะถึงสักหกโมงกว่านะ ตอนนี้ก็ มาถึงจุดที่เราจะ มาแค้มป์คืนนี้แล้วนะฮะ ประมาณสักตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งเดี๋ยวผมปิดไฟรถก่อนนะ ปิดไฟปิดไฟโอเค เดี๋ยวแมลงมันจะเข้าไปในรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าน้ำ จะ มีมากมีน้อยแค่ไหนนะครับก็คงจะได้ยินเสียงนะจากตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวหาทางเดินลงไปดูก่อนนะครับ ค่อนข้างที่จะมืด ตรงไหน ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ น้ำไม่เยอะนะครับแต่ก็พอได้สัมผัส มันมืดหน่อยนะเดี๋ยวไปเอาไฟฉายก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดินไปไฟฉายเนาะโอ้ลืมปิดไฟสปอตไลท์รถพอได้ยินเสียงน้ำได้ยินเสียงธรรมชาติหน่อยนะ โอเคเดี๋ยว ปิดไฟสปอตไลท์ก่อน อืมแบต แบตหมด โอเค อ่ะทุกคนฮะ ได้ไฟฉายแล้ว ไปได้ น้ำก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอที่จะ ได้สัมผัสบรรยากาศได้นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวลองเดิน ข้ามไปดูนะครับ โอ้ นี่ เดินให้ดีนะ อาจจะรื่นได้นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับ นี่ น้ำใสด้วย นี่ครับ อ่างอาบน้ำ อย่างดีเลย นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำตกลงมานิดนึงนะครับ นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งน้ำ ลึกพอสมควรนะครับ ประมาณเอว นี่ ใช้อาบใช้เล่นพอดีเลยนะครับ ไม่เป็นอันตราย มันก็จะไหลลงไปนู่นนะครับ น้ำไม่เยอะนะ ถ้าเกิดน้ำเยอะแถวนี้ก็จะมีน้ำไหล เต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้จะไม่แห้งแบบนี้นะครับ นี่น้ำยังไม่เยอะ อืม ลื่นลื่นลื่น นี่ก็คือที่นอนของเราวันนี้นะครับ เรามีนี่ฮะ มุ้งหน้าต่างของรถนะครับ เราจะครอบไว้แบบนี้แล้วก็เปิด หน้าต่างเอาไว้ทั้งสี่ด้านนะครับ เพื่อที่จะให้ ลมแล้วอากาศเข้าไปได้นะครับ แล้วก็จะปิด นี่ วันนี้มาคนเดียวนะครับ ไม่มีเต็นท์หลังคาไม่ได้เอาขึ้นนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ อ่า แบบเร็ว เร็วที่สุดนะครับ ในการแคมปิ้งเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ครับ เราจะใช้วิธีการนอนในรถนะครับ ง่ายๆ แล้วก็ปลอดภัยนะครับ เข้าไปนอนในรถก็ล็อกรถไปเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะวิธีนี้ นะครับ ท่ามกลางเสียง น้ำไหลแบบนี้นะครับ เสียงบรรยากาศนะครับ นี่ฮะ ให้ทุกคนได้ดูว่า วันนี้ผมอยู่ในป่าคนเดียวจริงๆนะครับ คนเดียวจริงๆเลยนะฮะ นี่ ดูสภาพรถเลอะเทอะเปื้อนไปหมดเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาเสพบรรยากาศนะครับ นี่คือการเสพบรรยากาศจริงๆนะครับ คาดว่าวันนี้ฝนคงไม่ตกนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะ อบอ้าวอยู่พอสมควร ถ้าเกิดว่านอนในรถแล้วมันร้อนนอนไม่ได้จริงๆก็จะ มีเปลมาด้วยนะครับ ก็จะผูกเปลนี่แหละแถวๆนี้แหละนะครับ นี่ หาผูกเปลกับต้นต้นไม้ แถวๆนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็น่าจะหันหน้ารถมานี่นะครับ แล้วก็จะผูก สายเปลตรงนี้นะครับ เชือกเส้นหนึ่งแล้วก็ ผูกกับกันชนเหล็กตรงนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ ต้องดูก่อน ถ้าเกิดฝนตกเราก็หนีเข้าไปอยู่ในรถนะฮะ สบายๆนะครับ อาหารเย็นของเราก็ง่ายๆนะครับ นี่ครับ ลูกชิ้นนะครับ มาคนเดียวก็อย่างนี้เลยนะครับ สบายๆง่ายๆแบบนี้นะครับ อ่ะลูกชิ้นทอดนะครับ กินแค่นี้ก็เรียบร้อยอิ่มแน่นอนนะฮะ ค่ำคืนนี้ก็สบายๆ กินเสร็จลงไปเล่นน้ำสักพักหนึ่งแล้วก็ นอนเข้ารถนะครับ เงียบๆฟังเสียงน้ำ แมลงกวนมากครับ เงียบๆนะทุกคนนะ สบายๆ บรรยากาศแบบนี้แบบสุดยอดฮะ โอเคทุกคนนะ ตอนนี้ก็กินข้าวกินอะไรเสร็จเรียบร้อยอิ่มแล้วนะฮะ ตัวคนเดียวสบายๆนะครับ ผมก็ได้ทำการนี่ครับ ผูกเปลนะครับ ผูกเปลนอน ฟังเสียงบรรยากาศของน้ำนะครับ น้ำอยู่ ด้านหน้าของผมเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีลมโชยๆนะฮะ แบบเอื่อยๆเย็นๆนะครับ สบายๆมากเลยนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศดีมากนะ ท่ามกลางความมืดสงัดเงียบนะครับ คนเดียวนะครับ ในป่าแห่งนี้นะ ทุกคนนะ สุดยอดเลยนานๆทีนะครับ ก็ จะได้ ออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายในการตั้งแค้มป์ในป่าคนเดียวมานานนะครับ วันนี้ออกมาเป็นคลิปแรกแล้วครั้งแรกนะครับ ในการนอน แค้มป์คนเดียวในป่าแบบนี้นะครับ มันก็รู้สึก บอกตรงก็เว้งเวงใจยังไงไม่รู้นะครับ มัน เหมือน นักชกนักมวยที่ห่างเวทีไปนานนะครับ มันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรต้องปรับตัวต้องปรับ จิตใจสักระยะหนึ่งนะครับ ในการออกมาแบบนี้นะ ก็ เราจะเสพข่าวเสพอะไรเยอะนะครับ <laughs> ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับ สบายๆเนาะ แบบนี้อยู่คนเดียวก็ระวังตัวทุกนาทีนะครับ หูต้องเร็วตาต้องไวนะครับ มือต้องกระชับตลอดนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ เราพูดถึงบรรยากาศที่นี่กันดีกว่านะครับ ตอนนี้ ถ้าคืนนี้ฝนตกนะก็ เรียกได้ว่าการนอนในรถมันก็สู้การนอนเต๊นท์หลังคาไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าฝนจะสาดเข้าประตูนะครับ เราจะต้องแง้มประตูนั่นมันก็หมายความว่า อากาศก็จะเข้าในรถได้น้อยลงนะครับ มันก็จะทำให้ร้อนแล้วก็ผมเป็นคนที่ขี้ร้อนนะฮะนอน ร้อนๆนี่นอนไม่หลับนะผมก็เลยต้องเตรียมเปลมาแบบนี้นะครับ อ่าสำหรับแผนหนึ่งนะครับแผนหนึ่งก็คือฝนไม่ตกนะนอนในรถนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเกิดร้อนจริงๆนะครับก็จะออกมา นอนข้างนอกผูกเปลนอนแบบนี้นะครับนี่ฮะไม่มีฟลายชีทเลยนะฮะนอนโล่งๆแบบนี้เลย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกนะครับก็ต้องกลับเข้าไปไฟบังคับแล้วนะฮะนอนในรถนะครับแล้วก็ปิด ประตูประตูนอน นะครับปิดกระจกแง้มไว้นิดเดียวนะครับ แต่มันก็ได้บรรยากาศนะครับถ้าฝนตกเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะ สองทุ่มนะครับสองทุ่มในป่ามันก็มืดๆแบบนี้นะครับมันจะไม่เหมือนสองทุ่มตามแคมป์ที่เราของเอกชนหรือว่าของรัฐบาล นะครับที่เขาทำขึ้นมาเนาะอันนี้คือในป่านะครับ สัญญาณโทรศัพท์ก็มีมั่งไม่มีมั่งนะครับก็ พอเล่นได้ตามอัตภาพอัธยาศัย นะครับ <laughs> เสียงอะไร เสียงอะไรอยู่ฝั่งนู้น เสียงอะไรไม่รู้นะเมื่อกี้ โอเค คงไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวนะ หมานะน่าจะเป็นหมานะครับว่าที่นี่มีหมาอยู่ น่าจะเป็นหมา เลาะอยู่แถวนี้นะครับอ้าว ก็นี่นะฮะ คือบางครั้งนะครับเราไปนอนกลางเต็นท์นะครับตามที่ต่างๆเนี้ยคนมันเริ่มเยอะแล้วนะครับสังคมเต็นท์คนเริ่มเยอะนะครับไปที่ไหนก็มีแต่คนไปกางเต็นท์ผมก็เลยเริ่มที่จะเบื่อๆกับสังคมที่คนเยอะนะครับคาดว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์เนี่ยคนคืนวันเสาร์เนี่ยคนน่าจะเยอะน่าจะเข้ามากันมาแค้มป์ที่นี่นะครับ ผมก็เลือกที่จะมาวันศุกร์หรือว่ามันเป็นวันธรรมดานะครับถึงแม้ว่าบางทีอาจจะ เข้าอุทยานมั่งนะครับก็จะเลือกวันธรรมดาเป็นหลักเนาะจะไม่เข้ากับไม่ไม่ไปวันเสาร์อาทิตย์นะครับโอเคนะฮะคืนนี้ก็เดี๋ยว นอนเสพบรรยากาศแบบนี้ไปเรื่อยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวดูมวยก่อนนะครับขออนุญาตดูมวยก่อนสักพักหนึ่งครับถ้าเกิดมันร้อนมากนอนไม่ได้เดี๋ยว จะลงไปเล่นอาบน้ำสักหน่อยนะครับแล้วก็จะเข้ามานอนนะครับฝนทำท่าจะตกนะครับฟ้าแลบแป๊บๆมาแล้วนะ ฝั่งนู้นนะครับเมฆหนาตึบมาแล้วเดี๋ยวผมจะต้องเข้าไปเตรียมที่นอนไว้ก่อนนะครับ พับเข้ามาอย่างนี้ โอเคทุกคนนะนี่ที่นอนในรถของเราก็ง่ายแบบนี้เลยนะครับ แค่ พับเบาะลงให้มันเรียบๆแบบนี้ก็นอนได้แล้วนะครับ นี่ ถ้าไซส์ขนาดนี้ก็นอนได้สองคนฮะนี่สบายๆเลย นะครับโอเคฮะ เราเตรียมที่นอนเราเรียบร้อยแล้วนะฝนตกมาก็ไม่มีปัญหาครับ เวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆนะทุกคนนะก็ ทดสอบเข้ามา ในรถนะครับ ว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าข้างนอกนี่เย็นกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ตอนนี้ในรถก็ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือมีมุ้ง มุ้งทั้งสี่บานนะครับสี่บานเลย เปิดกระจกเอาไว้นะครับ แต่ว่าผมมีพัดลมตัวเล็กตัวหนึ่งนะความรู้สึกนอนในรถก็นอนสบายกว่าเปลแน่นอนนะครับ แต่ว่า มันร้อนนะครับ ข้อเสียของการนอนในรถ คิดอยู่นะครับ ว่าจะออกไปนอนเปลข้างนอก หรือว่าจะ นอนข้างในรถนะครับ นอนดูมวยสักพักหนึ่งนะค่อยค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ฝนก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะ ก็คือยังไม่ตกนะก็คือหมายถึงเมฆก้อนเมฆนะครับ เดี๋ยวครึ้มมา ก็เดี๋ยวมีฟ้าแลบ มามีลมมาแล้วก็มีดาว เดี๋ยวสลับเปลี่ยนอย่างนี้นะไม่รู้ว่า คืนนี้จะมีฝนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยลองดูอีกทีนึงครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าแล้วนะ มวยจบเรียบร้อยแล้วดูมวยเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็หัน ใหม่นะ <laughs> ที่แรกว่าจะนอนเปลด้านนอกนะครับลมมันก็ที่เย็นดีนะ แต่ว่าเป็นห่วงเวลากลางคืนเนี่ยมันจะมีฝนมีอะไรมานะครับ ก็เลยตัดสินใจเข้ามานอนในรถนะครับแต่ว่า หันทิศทางของท้ายรถนะครับให้มันรับลมก็คือหันทิศทางของรถเนี่ย ไปทางด้านที่มีเป็นน้ำนะครับคือคือลมมันจะพัดมาทางทางนั้นนะครับ แล้วก็เปิดเนี่ย อ่า เปิดฝาท้ายเอาไว้แบบนี้นะให้ลมมันเข้ามานะครับก็ มีพัดลมตัวเล็กช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับทางด้านหัวผมอย่างนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเย็นดีเหมือนกันนะที่แรกว่าดูมวยจบแล้วก็ จะไปอาบน้ำนะครับแต่ว่ามันนี่ตอนนี้ก็ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเออยังพอนอนได้อยู่นะถอดเสื้อแล้วก็ ไม่ค่อยเหนียวตัวเท่าไหร่ก็จะนอนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้วตื่นตอนเช้าๆแล้วค่อยมาดูบรรยากาศแล้วก็จะไปอาบน้ำอาบน้ำ แล้วก็ทักค่อยมาหาอะไรกินโอเคฮะก็คืนนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อย มาเก็บบรรยากาศแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะ นี่ก็ตีห้าครับเช้าแล้ว เมื่อคืนนี้นอนเย็นสบายมากเลย
ก็นี่ฮะเปิด ประตูหลัง เปิดฝาท้ายนอน ทั้งคืนเลยนะครับ นอนหลับสบายเสียงธรรมชาติกับเสียงน้ำกล่อมนอนได้ดีมากเลยอากาศเย็นๆนะครับ ตีสี่กว่าๆก็มี ชาวบ้านนะครับเข้าไปหาของป่า มอไซค์ก็จอดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเห็นแสงไฟแวบๆแวบไฟฉายเนาะตรงที่หัวนะครับเดินผ่าน แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงรถมอไซค์นะครับ <laughs> ผมหลับ หลับหลับดี เดี๋ยวจะได้ ลุกเลยแล้วกันไหนๆก็ตื่นแล้วนะครับเดี๋ยวให้พาทุกคนให้ชมบรรยากาศ อีกสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าก่อนแล้วกันนะครับ
โอเคฮะก็สวัสดีตอนเช้าอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอ้อากาศดีมากอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ นอนมาดึกอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับ นี่ฮะดูครับเมื่อคืนนี้ก็นอนแบบนี้เลยนะครับนี่ผมก็เปิด ฝาท้ายกระบะไอ้ฝาท้ายรถแบบนี้นะฮะนอนนี่เมื่อคืนนี้ก็นอนดูดาว ท้ายก็ ฟังเสียงตกแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นแก่งน้ำนะครับไม่ใช่น้ำตกนะพูดผิดมีน้ำตกตรงนั้นนิดหน่อยนะครับ ฟังเสียงน้ำเมื่อคืนเสียงนกเสียง สัตว์นะครับนี่ก็คือรถชาวบ้านนะครับมาตั้งแต่ตีสี่นะเมื่อคืนเนี่ย แปลกผมนอนหลับลึกมากเลยนะ แบบว่าไม่ได้ยินเสียงรถมอไซค์เลยนะ จนนี่มารู้สึกตัวก็คือไฟฉายที่คาดหัวของชาวบ้านนะครับ ผ่าน เดินมาแบบนี้นะครับแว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 บ ผมก็เลยตื่นนะแต่เขาไม่ได้สาดไฟเข้าเข้าไปในรถแบบนี้ นะครับเขาก็เดินผ่านไปเลยนะครับเดินผ่าน ตรงแก่งน้ำไปนะครับ แก่งก็จะยาวไปนู่นเลยนะยาวไปจนถึง โบกลึกนะครับโบกลึก เดี๋ยวเดินเลาะดูนะครับ การเดินก็ต้องระวังนะฮะมันค่อนข้างที่จะลื่น ผมก็จะพยายามค่อยๆเดินไปนะครับให้ทุกคนได้ดูเนาะ ปึ๊บ อ่านี่ครับ อันนี้ถือว่าน้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ พอที่จะเล่นได้นะนี่ เด็กเด็กๆพาเด็กๆมาก็ ปลอดภัยนะฮะแต่ว่าระวังลื่นแค่นั้นนะ เดี๋ยวเดินไปนะครับเดินดู จุดกลางเต็นท์ก็มีกันยาวๆเลยนะ นี่ นี่ฮะ อ่า น้ำมีปลาด้วยนะครับ ปลาตัวเล็ก น้ำใสเลย ปึ๊บอ่านี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นหาดทรายนะครับ ฝั่งสองฝั่งนี้ก็เป็นหาดทรายเนาะแล้วก็มีหินนะครับน้ำก็เนี่ยเอื่อยๆยาวๆน้ำไม่ลึกครับเล่นได้ สบายๆนะครับอ่า ตอนเช้าๆนี่ฮะ ต้นโบกต้นโบกลึกต้นโบกลึกนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าต้นโบกลึก ตอนเช้าๆนี้ต้องกาแฟบดครับ กับเสียง ธรรมชาติ จริงๆ บดกาแฟก่อนเดี๋ยวค่อยเดินไปเอาน้ำ มื้อเช้าของเราต้อง เขาเรียกว่าเป็น มื้อเช้าที่พิเศษสุดๆเลยฮะวันนี้ ธรรมชาติเป็นของเราจริงๆครับ ถ้าฝนตกนะสุดยอด เมื่อคืนนี้ฝนไม่ตกนะถ้าจะตกก็ไม่ตกเลย ไปหายังตีสามตีสี่ ไปหายังตีสามตีสี่บ่า หาเห็ด ทั้งเท้าคุณบอก ออกอยู่บ่ล่ะ บ่มีบ่ บ่ได้ บ่ได้จักดอกบ่พ่อ ฮะ สองสามดอก
อ้าวผู้เดียววะนี่
มาผู้เดียว มาเด็กเมื่อคืน เอาอันนี้ไปที่ร้านเนี่ย
ยังครับ
ว่าจีอันเอามากินเมื่อคืนนี่บ่ได้กิน เพื่อ เอาอีกบ่
ผมสิบ่ เดี๋ยวมันจะได้ยินเลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวมันจะได้ยินเลย
โอ้ยเดี๋ยวสิออกไปแล้วจักหน่อยนี่นั่งกินกาแฟแล้วก็สิออกเมื่อหาเฮ็ดงานตัว
ครับครับอ๋อขอบคุณหลาย
นี่เสียงรถมาตั้งแต่ตีสี่
ๆที่สี่กว่าๆนี่ละ
อ่า ตีสี่เกือบตีห้านี่ละ
พอละ ครับ
มาแต่ทางไหนพุ่นบ่แต่บ้านบ่
มาแต่ว่าไม่ต้องโล่งนี่นะ
อ๋อ พอหาอยู่นี่ประจำบ่
ครับว่านี่ได้แกงอยู่
โอ้
วันนี้ว่าไร
ฝนบ่ตกเนาะ
ครับ
โอเคพ่อขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆอาหารกระป๋อง
โอ้บ่เป็นหยังสบายสบาย มันบ่ได้ใส่บ่ได้ซอยแปลงปานกันตัว <laughs> ตอนเช้าผมก็ไม่ค่อยกินอะไรอยู่แล้ว ปกติอยู่บ้านก็กินแต่กาแฟ กินกาแฟเสร็จก็ ออกไปทำงาน เมื่อกี้จะมาเอาน้ำเนาะ เกือบลืมแล้วนี่ เดินมาว่าจะไปมาเอาน้ำคุยไปคุยมาจะลืมจะเดินกลับไปอีกแล้ว อ่ะ ได้น้ำแล้วก็ ไปกินกาแฟกัน เช้านี้ก็ง่ายๆครับ คนเดียวกาแฟขนมปังก็น่าจะโอเคแล้ว กินกับบรรยากาศแบบนี้นะ ถ้าสายมาก็เดี๋ยวค่อยไปบ้ากันที่ทำงาน ตีสี่ แกขึ้นไปตอนตีสี่กว่า ลงมาหกโมง ตอนนี้หกโมงสิบนาที อืม หอมมากเลย กาแฟบด กาแฟบดนี่มันจะหอมแบบนี้นะ เสน่ห์ของมันเลย ถ้าเป็นกาแฟสำเร็จรูป มันก็จะเป็นอีกแบบนึง ตอนนี้เป็นกาแฟ เขาเรียกกาแฟ ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่เอาไปคั่ว จะให้มันเป็นรสชาติแบบไหนก็คั่วเอานะ ถ้าคั่วไหม้ก็ออกขมหน่อย ถ้าคั่วไม่ไหม้ก็จะออกเปรี้ยวๆ คั่วกลางๆก็ขมๆเปรี้ยวๆอะไรประมาณนี้ โอ้ย ประจำเลย อื้อหือ หอมหวนเลย จำ ตอนเช้าก็ได้ใส่บาตรไปแล้ว <laughs> แต่ว่าการใส่บาตรผมไม่ได้ใส่บาตรกับพระนะครับ เป็นการใส่บาตร เป็นการทำบุญ เป็นการให้ทานกับชาวบ้านนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เวลาผมไปไหนมาไหน ผมก็จะ มีอะไรที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่อยากจะกลับบ้านนะครับ ก็ ให้ให้ชาวบ้านเขาไปนะครับ บางทีก็อาจจะ เราไม่ได้ว่าเป็นการดูถูกกันนะครับ เพียงว่าเป็นน้ำใจให้กันนะครับ เรามากันถึงเขา เราก็ให้เขา มีอะไรเหลือ หรือว่ามีอะไรที่เราไม่ได้ ไม่ได้กินไม่ได้ใช้แล้วก็ให้เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้ว่าอะไร บางทีเขาอาจจะมีกว่าเราก็ได้ชาวบ้าน เราเห็นแบบนี้เนาะ การให้ไม่ใช่การดูถูกว่าเรารวยกว่าหรือเราจนกว่านะครับ เราสบายใจเขารับเขาสบายใจ ทุกอย่างมันก็เป็นผลดีนะครับ กลางคืนกับกลางวันนี่มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ กลางคืนก็เป็นอีก feel หนึ่ง ยิ่งถ้าอยู่คนเดียวนะ อยู่ในที่ที่เราไม่ได้คุ้นเคยเนี่ยมันจะเป็นอีก feel หนึ่ง ถ้าเราคุ้นเคยจะเป็นอีก feel หนึ่ง แต่กลางวันมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะฮะ เป็นอย่างนั้น สดยิ่งกว่าอเมซอนอีกฮะตอนนี้ โอเคทุกคน กาแฟเรียบร้อย อ่า สุดยอด หกโมงสามสิบแปดนาทีนะครับ เก็บคงเก็บของกินกาแฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขยงขยะเดินสำรวจ เก็บขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะออกเดินทางไปทำงานนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะขอบคุณแล้วกันนะครับ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ จะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไร หนึ่งคนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เก็บบรรยากาศเพื่อแผ่ให้กับทุกๆคนได้ดูนะครับ ทุกๆคนได้เห็นกันนะ สบายใจนะครับ ออกมานอนป่าคนเดียวอีกครั้งหนึ่ง ค่ำคืนที่เงียบสงบ ท่ามกลาง ท่ามกลางเสียงนกและก็เสียงของน้ำไหลเอื่อยๆของธรรมชาติที่แท้จริง โอเคครับ กลับไปทำงานต่อไป ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานนะครับ กับชีวิต ขอบคุณมากครับ